หนึ่งสองสามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางเข้ามาสู่วิหารแล้วนะครับนี่ เด้อนะครับกำลัง คุยกับญาติโยมนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ
เนาะ มาแล้วนั่งก็ถึงกระเวินพอดี ห่มพอดีเนาะ สาธุสาธุ เอาอาทิมาละบ่เนี่ย
มาถึงแล้วครับ
มามาบ่ดี มัน มันจะน้อยมาหอดแล้วบ่เนี่ย จะน้อยมาหอดแล้วบ่ รับเครื่องใหม่รู้จังไหน หลวงตาก็ให้ก็ถูกกันทำไม อืม <coughs> เอาให้ บัดนี้ได้เวลาพอดีพอดีเนาะ บูชาอ้ายเด้อ หนึ่งสองสาม ปรับใหม่ด้วยจังไร
ครับ พนมมือเริ่มในการขึ้นจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับพร้อมกันนะครับ เตรียมกราบ
บ่ดังจังไร
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนลอน พวงข้า ปรานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขีจงปราณีปวงข้า เถิด สาธุ มาดำเนินการต่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ท หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะตุบุพภาคณมะกะรังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสารเนนะสาหา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัน ทายา ติสารเนนะสาหา ปัญจ ศีลานิยา จามา ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายา ติสารเนนะสาหา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายจากนี้ไป สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจสมทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พระสงฆ์ทั้งปวงปงธรรมสังเวชเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัตสังขารังอุปาทวายธัมมิโน อุปเจตวานิโรจันเต เตสังอุปัสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจา มาลิงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาติเมเอตสังสโย จากนี้ไปฟังพระสงฆ์ ถวายพรพระเด้อเอา เอาละหนึ่งสองสาม อาจารย์พระครู
อัมหากังชยมังคลทายะพุทธชินะคาถัง
อืม
สัจจาเยทะโนโอกาสะอาราธนังกโรมะ
เอาละจะน้อย จะน้อย เอาจะเพื่อนนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัม สุขโต โรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัน เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวา ภะคะวตาธัมโม สันทิติโก การิโกเอหิปัน โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อนุตตรังปุญญาเขต กัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตาสาวทานดังเฮเม อุทิตโครัตเสนมารังภานาทิธรรม ชิตวามุนินโนตันเตสสะภวตุเต มังคารานิมาราติเรกมภิโยติตัสสะภราติง ระวกมาดมนาทยาขังขันติสุทันนวิธินาชิตวามุนินโทภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงกจวรังอติมัตตภูตัง กัมมสุนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทภวตุเตชยมังคารานิอุคิตภะกมติหัน รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมา อิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเต ชยมังคารานิกัตตวานกัตตมุตตรังอิว คัพพินิยา สวัจนังสยกายมาเสสันเตนะโสมวิธินาจิตวา ตันเตสสะภวตุเตชยมัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง ปิตมนังอธิอันดาภูตังปัญญาปฏิปจริโต มุนินโทตันเตสสะภวตุเต นันโทปนันนพุสขังวิพุทธังมหิติงพุทเตนะเท นาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ทุกขาหทิติพุสเกนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุน ติปกาทิทานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโท ตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุน ราชคาทายโยวาจโนตินาติเน หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขัง ยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานิ โอเรตวาบารมีสัพพะ สัมโพธิ ธรรมังเอเตนะสัจวัน ตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสัง นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุสยมัง จิตปัลลังเกสีเสปตวิปุกเรอภิเสเกสาปพุทธานัง
ก็มาก็มา
ปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหนิ สุข โนสุโมโหโทจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิติเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานรพันตเตปทากิเน
จยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังกะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุมทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเต ปทากิเน
ดุกปตา
จนิทุกขาพยาบันตา
จเนปาย
าโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพ
ปานิโน
เหตาวตาจะอัมเหสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพ
เทวานุโมตันตุสัพพสัมปันติเส
ทิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรัก
ตุสัพ
พทาภาวนามิรตาโหนตุกาจันตุเทว
ตาสัพเพพุทธา
มรัมปันตาปัจเจกานัน
จยัง
บรังอรหันตานัน
จะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพสุภวตุสัพพมังค
งรักขันตุสัพพเท
วตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสติ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต